พวกญาติโยมที่พากันมามากๆ มาดูพระผู้เฒ่าป่วยหรือ ดูหน้าดูตาก็เป็นอย่างนี้แหละ ญาติโยมเอ๋ย ไม่ว่าพระหรือคน สุดท้ายก็คือตาย หัวหนึ่งแขนสอง ขาสอง ความเกิดแก่เจ็บตาย แท้จริงก็เป็นตัวธรรม ได้มาเห็นอย่างนี้แล้ว ก็ให้นำไปพิจารณา เกิดมาแล้วก็แก่เจ็บตาย ก่อนจะตาย ทาน ยังไม่มี ก็พากันให้ทานเสีย ศีล ยังไม่เคยรักษา ก็ให้พากันรักษาเสีย ภาวนา ยังไม่เคยเจริญ ก็ให้เจริญเสีย ทำให้มันพอ อย่าประมาท จะไม่เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา นั่นแหละจึงจะสมกับได้เกิดมาเป็นคน เท่านี้แหละ